สวัสดีครับ สวัสดี FC อีสานบ้านนา บ่าวขอนแก่นคือเก่าครับพี่น้องครับผม มื้อนี้บ่าวขอนแก่นก็สิพาพี่น้องมาชมข้าวนาปังครับพี่น้องครับผม ยังบ่ได้ออกหากินครับพี่น้อง คายากเวียกยากงานอยู่ครับผม นี่ครับ ข้าวนาปังเฮาก็ดำเอาครับพี่น้อง มานี่ครับผม บ่ได้หว่านคือหมู่เพิ่นครับผม ย้านหญ้ามันขึ้นครับผม ย้านคุมบ่อยู่ปานใดครับ นี่ครับ เถียงนาเฮาก็อยู่ตรงนี้ครับพี่น้องครับผม ครับ เฮาก็ขี่เข้ามาจอดรถไว้ ผมก็สิว่าสิมาดูดน้ำครับพี่น้องครับผม เคียงก็ตั้งไว้ตรงนี้ครับพี่น้อง มาสูบน้ำใส่ข้าวนาปังเฮาครับ ไฮ่พวกนี้ก็มีน้ำอยู่ครับผม แต่เป็นไฮ่เขิน ถ้าไฮ่เขินทางนี้ก็มันบกแล้วครับผม ก็สิบ่มีปานใด ทางนั้นเพิ่นก็กำลังดำครับพี่น้อง กำลังดำเฮ็ดนาปังครับผม คือกันครับ พี่ครับ ของเฮาก็สิฮอดไฮ่นาพี้แล้วครับผม มันเป็นนาเคียนครับพี่น้องครับผม นาติดเคียนเนาะ พี่น้องเห็นขาวๆ ทางพุ้นบ่ครับผม น่ะ ขาวๆ ทางพุ้นนี่ก็มีแต่น้ำเลยครับผม เป็นเคียนเลยครับ เป็นทางเคียนเลย ครับผม มีแต่น้ำ น้ำก็เพิ่งลดครับ นี่ครับ ทางหัวนาก็เป็นน้ำอยู่ครับผม น้ำก็เพิ่งลด แต่ก็ยังบ่ลดดีปานใดครับพี่น้อง เป็นข้าวนาปีเมื่อกี้นี่ก็น้ำท่วมครับผม น้ำท่วมก็บ่ได้ข้าวเนาะ บ่ได้ข้าวจักเม็ดเลย ข้าวอยู่แถวนี้นี่ตายหมดเลยครับ เถียงนานี่ก็ท่วมครับพี่น้องครับผม นั่น คาบน้ำอยู่ไอ้สังกะสีครับผม คาบน้ำ เป็นการเป็นการอยู่ น้ำท่วมฮอดหั่นนะครับผม เห็นแต่หลังคา น้ำก็มีลดแหน่ครับผม แต่ก็บ่ถือว่าลดหลาย ข้าวนาปีเฮาก็บ่ได้ครับผม ผมก็เลยได้มาเฮ็ดเป็นข้าวนาปังครับผม อยู่สกลนครครับผมพี่น้อง สกลนคร อำเภอภูพานครับ ที่นานี่ก็คืออยู่ไอ้บ้านกลาง บ้านกลางครับผม เอิ้นว่านาบ้านกลางครับผม พู้นนะครับ หมู่บ้านก็อยู่ทางในพู้นแหล้วครับผม ดีอยู่ครับ มื้อนี้ยังบ่แดดครับผม ยังร่มอยู่ โอ้ ทางพู้นก็เป็นเขื่อนแล้วพี่น้อง น้ำก็เพิ่งลด นี่ก็เป็นขายกสะดุ้งใหญ่ครับผม คลองน้ำครับผม น้ำเลิกอยู่ครับ คุ้งนี้ มาชมมาเล่นครับพี่น้อง มาชมมาเล่นนาซื่อๆ ครับผม มาสูบน้ำใส่ข้าวนี่แหละครับ น่าจะบ่ถึงครึ่งวันดอกครับผม น่าจะเสร็จ เพราะว่าน้ำเก่าก็ยังมีอยู่ครับผม ตรงนี้ก็น้ำท่วมครับผม ท่วมขึ้นมาหมดเลยครับผม ท่วมฮอดเถียงครับผม นี่ครับ ฮอยน้ำ น้ำท่วมฮอดนี่ครับผม เห็นบ่ เป็นก้านเป็นก้านเลย ท่วมหมด เห็นแต่หลังคาครับ ปีใดแฮ่งน้ำหลายนี่หลังคานี่บ่เห็นเลยครับพี่น้อง ท่วมหมดเลย นี่ครับ ท่วมมาหมดเลยเดี๋ยวนี้อยู่นี่ นอนบ่ได้ครับพี่น้อง พุ้นละ ท่วมนี่ท่วมหมดเลย เรือเคียงเฮาก็มีครับพี่น้องผม เอาไว้หาปลาครับ นี่ครับ เรือเคียง ออกมาชมบรรยากาศเล่นครับผม ปลาก็พอมีอยู่ครับผม บรรยากาศก็ดีครับ บ้านนอกคอกนาเฮาก็ประมาณนี้ครับพี่น้องครับผม โอเคครับ เดี๋ยวผมก็จะไปตั้งเคียงสูบน้ำครับพี่น้องครับผม จั่งไปสูบนำกันครับผม จะเปล่งน้ำ ปล่อยน้ำไปให้มันทั่วกันครับผม เรียบร้อยครับพี่น้องครับผม สตาร์ทเครื่อง เอาเชือกผูกไว้ครับผม นี่ครับ สายฟางตึงเรียบร้อยครับ น้ำไหลลงเรียบร้อยครับพี่น้อง ติดเครื่องเรียบร้อยครับผม เดี๋ยวเราจะเอาบักจก เอาจอกครับพี่น้อง ไปเป่งน้ำครับผม เป่งให้มันลงไฮ่พุ้นครับผม ไฮ่ยาวครับพี่น้อง ให้น้ำมันไหลลงไป เพราะว่าไฮ่ทางพุ้นมันบกแล้วครับผม โอเคครับผม